สวัสดีค่ะ ทิปทริคนะคะในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำสั่งที่ชื่อว่า QSELECT นะคะหากเราต้องการเลือกวัตถุนะคะที่มีคุณสมบัติที่เป็นเหมือนกันเนี่ยทั้งหน้า Drawing เลย เพื่อมาจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ layer นะคะหรือว่าการ Plot การปริ้นขนาด lineweight ต่างๆนะคะผู้ใช้งานสามารถใช้คำสั่งนี้ได้เลยนะคะ QSELECT ก็คือวิธีการทำนะคะให้ผู้ใช้งานพิมพ์คำว่า QSELECT ไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ตัวโฟลเดอร์นะคะเขาจะขึ้นคำสั่งหน้าตาประมาณนี้มาให้นะคะจะบอกว่า ทางหน้า Drawing นี้มีเส้นลายเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดผู้ใช้งานบอกว่าในหน้า Drawing นี้มีในส่วนของบล็อกหรืออะไรก็ตามแต่เขาก็จะขึ้นนะคะเป็น Object Tab ให้ โอเคนะคะจากนั้นนะคะอันนี้ Drawing นี้นะคะต้องการที่จะเลือกสีเขียวนะคะเพื่อเปลี่ยน Layer นะคะก็ให้เข้าไปที่ Color นะคะก็เลือกเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะคะ แล้วก็เข้าไปที่สีนะคะก็เลือกเป็นสีเขียวก็คือสีกรีนนั่นเองนะคะ จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองนะคะก็กดโอเคไปได้เลย เห็นไหมคะเวลาที่เราเลือกคำสั่งขึ้นมาปุ๊บนะคะเส้นที่เราเลือกไปจะปรากฏ เป็นจุด dot bar นะคะทุกเส้นเลย อันนี้ก็จะเป็นการเลือกทั้งหน้า Drawing นะคะเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ ตามใจชอบนะคะ นี่ก็จะเป็นทิปทริคเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าเกิดเราต้องการเลือกวัตถุที่มีคุณสมบัติเหมือนกันทั้งหน้า Drawing นะคะเราสามารถใช้คำสั่งนี้ได้นะคะ